โตโยต้า แคมรี่ คือรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ที่มียอดขายแซงหน้ารถเก๋งรุ่นอื่นๆในสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา 18 ปีติดต่อกัน แล้ว Camry ยังคงได้รับความนิยม และยังคงได้รับการพัฒนาต่อเนื่องมาตลอดหลายทศวรรษ Uncle Sam Auto รถลุงแซม วันนี้ขอเสนอ รถคูเป้เวอร์ชันของรถยอดขายอันดับหนึ่งอเมริกา ถึงแม้จะไม่ใช่รถสปอร์ตสมรรถนะสูง หรือรถคูเป้หรูหรา แต่มันเป็นรถคูเป้ที่มีดีไซน์เฉพาะตัว ดึงดูดใจผู้ขับขี่ที่ต้องการทางเลือกที่แปลกใหม่ นอกเหนือจากแคมรี่รุ่นมาตรฐาน วันนี้เป็นเรื่องราวของ Toyota Camry Solara Toyota Camry ตั้งแต่เปิดตัวในตลาดสหรัฐอเมริกาในปี 1983 จนถึงปัจจุบัน เราได้เห็นงานพัฒนาของ Camry ทุกรุ่น มาอย่างต่อเนื่อง โดย Camry Generation ที่ 2 นั้นได้เพิ่ม Station Wagon เข้ามาใน line-up และในปี 1994 Generation ที่ 3 ได้มีการเปิดตัวรุ่น 2 ประตูคูเป้มาเป็นอีกทางเลือกสำหรับลูกค้า เช่นเดียวกับคู่แข่งอย่าง Honda Accord ที่ก็มีครบทั้ง 3 บอดี้ใน 1 โมเดลเช่นเดียวกัน ปี 1996 Toyota เปิดตัว Camry รหัส XV20 รุ่นใหม่ แต่ในคราวนี้มีเพียงบอดี้ซีดาน 4 ประตูเท่านั้น ในส่วนของรถ Camry Wagon นั้นทำยอดขายได้ไม่ค่อยดี อีกทั้งกระแสมินิแวนช่วงนั้นกำลังได้รับความนิยม ส่งผลให้ Toyota เลยให้ความสำคัญกับเซียน่ามินิแวนเข้ามาทำตลาดแทนที่ Camry Wagon แต่ในส่วนของรุ่นคูเป้นั้น Toyota ก็ยังคงไม่ทิ้ง เพราะคู่แข่งอย่าง Honda Accord Coupe นั้นทำยอดขายทิ้งห่างในตัวคูเป้ไปพอสมควร โดยในปี 1999 Toyota ได้ส่ง Toyota Camry Solara ที่แชร์แพลตฟอร์มเดียวกับ Camry XV20 Camry Solara นั้นถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ โดยที่ Camry Solara ได้รับการออกแบบมาเพื่อแทนที่ Camry Coupe รหัส XV10 ที่มีดีไซน์ค่อนข้างอนุรักษ์นิยม โดย Camry Solara เน้นรูปลักษณ์ที่สปอร์ตมากขึ้น ซึ่งจะเห็นได้ชัดจากการออกแบบที่ดูเฉียบคม มีรูปร่างหน้าตาที่มีความปราดเปรียวและสปอร์ตมากกว่า เมื่อเทียบกับ Camry รุ่นซีดาน อย่างไรก็ตาม Camry Solara ไม่ได้เน้นแค่รูปลักษณ์เท่านั้น Toyota ได้ปรับแต่งช่วงล่างเพื่อให้ตอบสนองการขับขี่ที่ดีขึ้น และในส่วนของเครื่องยนต์ นั้นมีให้เลือก 2 ขนาด คือเครื่องยนต์ 4 สูบ 2.4 ลิตร 157 แรงม้า และเครื่องยนต์ V6 3.0 ลิตร 200 แรงม้า และในปี 2000 Toyota ก็ได้เปิดตัว Camry Solara รุ่นเปิดประทุนมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้บริโภค ตัวรถเปิดประทุนสี่ที่นั่งรุ่นนี้ ตั้งเป้าที่จะไปแบ่งยอดขายของรถสปอร์ตขับหน้าเปิดประทุนยอดนิยมของยุคอย่าง Chrysler Sebring และเป็นการทดแทนเซริก้าเปิดประทุน ที่ยุติบทบาทสปอร์ตเปิดประทุนของ Toyota ในตลาดสหรัฐอเมริกา เจเนอเรชันที่ 2 ในเจเนอเรชันนี้ Camry Solara ได้เปลี่ยนมาใช้แพลตฟอร์มของ Camry รุ่น XV30 ที่เปิดตัวในปี 2001 โดยที่ Camry Solara รุ่นที่ 2 เปิดตัวในปี 2004 โดยเจเนอเรชันนี้ ชื่อรุ่นจะไม่ได้ใช้ Camry นำหน้า แต่จะใช้ Solara เป็นชื่อรุ่นไปเลย เปิดตัวด้วยขนาดที่ใหญ่ขึ้น การออกแบบใหม่มีความโค้งมนพร้อมด้วยเส้นสายส่วนเว้าโค้งที่มากขึ้น และดูหรูหรากว่ารุ่นก่อนหน้า และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่เดือน Toyota Solara ก็เปิดตัวรุ่นเปิดประทุนมาขายควบคู่กัน เหมือนในรุ่นที่แล้ว ตัวเลือกในส่วนเครื่องยนต์ ยังคงมีให้เลือก 2 ขนาดเหมือนเดิม โดยมีเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 2.4 ลิตร 157 แรงม้า และเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.3 ลิตร 225 แรงม้า แทนที่เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร Solara ยังได้ระบบนำทาง และระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone เพิ่มถุงลมนิรภัยด้านข้างแบบมาตรฐาน เสริมความปลอดภัย ระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุง เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้น นอกเหนือจากห้องโดยสารที่เก็บสัมภาระยังมีขนาดใหญ่กว่าคู่แข่งอย่าง Honda Accord Coupe อีกด้วย Solara Generation ที่ 2 ถูกออกแบบมาเป็นรถครูเซอร์ที่ออกแบบมาสำหรับผู้ซื้อที่ให้ความสำคัญกับการใช้งานจริงเป็นหลัก แต่ยังคงต้องการบางอย่างที่โดดเด่นกว่า Camry ซีดาน Solara จะเน้นความสะดวกสบายและสไตล์มากกว่าความสปอร์ต และในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันในปี 2004 Toyota อเมริกา ประกาศว่าจะสิ้นสุดการทำตลาดของ Toyota Celica Toyota Solara รุ่นนี้เลยถูกเข้ามาทดแทนในการทำตลาดแทนที่ Celica ในฐานะรถสปอร์ตคูเป้ขับเคลื่อนล้อหน้าในตลาดสหรัฐอเมริกาของ Toyota อย่างไรก็ตาม Toyota Solara เจเนอเรชันที่ 2 มียอดขายต่ำกว่าที่คาดไว้ เนื่องจากตลาดรถยนต์คูเป้และรถเปิดประทุนขนาดใหญ่ ที่ใช้พื้นฐานจากซีดาน มีกำลังแรงซื้อที่หดตัว และด้วยเหตุนี้เองทำให้สายการผลิตรถยนต์ Solara ทั้งคูเป้และคอนเวอร์ติเบิลนั้นยุติลงไปในปี 2008 Toyota Solara Convertible ถือเป็นรถเปิดประทุนรุ่นสุดท้ายของ Toyota ที่ขายในสหรัฐอเมริกา และเนื่องด้วยยอดขายที่ไม่ค่อยดีทั้งสองเจเนอเรชันทำให้ Toyota นั้นไม่คิดที่จะสานต่อรุ่นที่ 3 ออกมา จบตำนาน Camry Coupe ไปเพียงแค่2เจเนอเรชันเท่านั้น